ยายเนาะนางสิลงทงไปเบิ่งควาย เอาควายลงมา กินหญ้ายามค่ำ สามีไปเอาหญ้าตัดไว้ ก็เลยสิลงมาเบิ่งควายให้เลา นี่ล่ะ สาที่ได้ปลาหลายๆพี่น้อง <laughs> บรรยากาศดีมากค่ะตอนเย็น เอาควายมาลามเบิ่งเบิ่งมีนกมีนก ย่างแห้งบ่ได้นกหนี นี่ล่ะ ชนบทบ้านฉัน ชนบทบ้านยายนาง